วันนี้นะคะ today we study about royal projects นะคะ Are you ready? What day is today? What day is today? Today is Tuesday. Tuesday. It means Tuesday. วันอังคาร What is the date today? What is the date today? Date. D A T E date. วันที่ D A Y day D A Y day นะคะ D A Y day D A T E date. What is the date today? Day Tuesday. Date. Today is Tuesday. What is the date today? เท่าไหร่นะ Seven นะคะ โอเค The seventh. Repeat after me. The seventh. The seventh. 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 ลงท้ายด้วย th ออกเสียง the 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 เสียง th นะคะ What is this month? What is this month? What is this month? February นะคะ February. Can you spell February? โอเค spell. F เขาฉลาดนะ
FEBRUARY.
ยกมือเลยผมนะคะเขาบอกว่าเขาจะสะกดเองแล้วเขาก็ F แล้วก็เป็นไงคะเก่งมากนะคะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะพี่นักเรียนปลายทางบอกว่าเก่งมากเลยเด็กโรงเรียนวังไกลกังวลเนี่ยสะกด February เก่งมากพี่เทคนิคบอกเก่งมากขออีกรอบหนึ่งค่ะ F E B R U
FEBRA.
โอเค very good เก่งมากกลุ่ม2ตัวแทนกลุ่ม2 F E B R U A R Y ครั้งแรกเนี่ยเขาสะกดได้แบบว่าเขาเอาคล่องว่องไวเพราะว่ามีเดือนอยู่ในสไลด์ใช่ไหมปรากฏว่า เขาจะพิสูจน์ว่านักเรียนของเราเนี่ยท่องได้จริงเปล่านะปรากฏว่าโดยที่ไม่ดูท่องได้ไหมสะกดได้ไหม ได้ F E B R U A R Y February นะคะกุมภาพันธ์ตัวแทนกลุ่ม2สะกดได้รับไป 10,000 คะแนน กลุ่มหนึ่งไม่เป็นไรกลุ่มหนึ่งยัง เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก นะคะ ตอบให้เร็วๆนะ What is this year? This year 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 ตอบค่ะ
2012.
2012 นะคะ
12.
2012 นะคะตอบ 2012 ถูกต้องทั้งสองกลุ่มรับไปอีกกลุ่มละ 10,000 คะแนน แม้กลุ่มหนึ่งนี่นะตอบไม่ทันเขารู้สึกว่า กำลังใจถดถอยไม่ต้องถดถอยเราต้องเข้มแข็ง นะเราต้องเข้มแข็งถ้าเราถดถอยไม่สู้ท้อเราก็จะรู้สึกท้อไปเรื่อยๆเราจะต้องเข้มแข็งนะแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมการเรียนในห้องเรียนนะคะอ้าวดูเลยนะคะTuesday นะคะ Tuesday the 7th นะคะ the 7th February 2012 นะคะวันอังคารที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช 2012 นะคะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ Royal Projects นะคะเรามาทบทวน Royal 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 Everyone spell it. อ่านว่า Royal นะคะ Royal นักเรียนต้องจำคำศัพท์เดี๋ยวท้ายชั่วโมงนี้คุณครูมีให้เติมคำศัพท์อาจจะแข่งขันหรืออาจจะให้ทำเป็น one by one ก็ได้นะคะRoyal นะคะก็คือ คืออะไรคะ พระมหากษัตริย์นะคะ Royal นะคะ R O Y A L นะคะ Royal นะคะ Next projects repeat after me projects repeat after me projects project repeat after me หมายถึงให้อ่านตามครู projects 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 นักเรียนดูนะคะออกเสียงตัว T ข้างหลังด้วย projects again please projects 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 spell it.
P R O J E C T P R O J E C T project It mean โครงการนะคะโครงการนะคะโครงการเมื่อครั้งที่แล้วเรา write this word on your book ใช่ไหม อยู่ในสมุดเรียบร้อยแล้วแต่เราท่องไปท่องมาหรือเปล่า โอเคRoyal Project อ่านพร้อมกัน Royal Projects Royal Projects Royal Projects ในคำนี้คุณครูเติม s นะคะ add s เข้าไปเนื่องจากว่ามีหลายโครงการนะคะ Royal Project หมายถึง โครงการของพระมหากษัตริย์นะเราทบทวนจากคราวที่แล้วนะคะจากคราวที่แล้ว วันนี้เราก็จะอยู่ในเรื่องของ Royal Project นี่แหละนะคะเดี๋ยวเราจะไปดู ว่าเราจะเรียนอะไรบ้าง นักเรียนดูนะคะLook at the picture. These pictures are product of the Royal Projects นะคะในภาพนี้ล้วนแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ของโครงการ ของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะก็เป็นในโครงการพระราชดำริหรือเป็นโครงการหลวงโครงการส่วนพระองค์มีมากมายแล้วแต่ชื่อที่จะเรียกนะคะแล้วแต่สถานที่ที่จะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะคะหรือว่า ตามภาคต่างๆนะคะแต่ละสถานที่ชื่อก็จะเรียกแตกต่างกันออกไปนะคะดูต่อเลยProduct of the Royal Projects นะคะ Product of the Royal Projects Product นะคะ Product of the Royal Projects เป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการของพระมหากษัตริย์จากโครงการพระราชดำรินะคะ Look at this. What is this? What are these? What are these? คืออะไรนะคะ Strawberry นะคะ Strawberry นะคะ Strawberry นะคะ เห็นไหมคะล้วนแล้วแต่ เป็น product of the Royal Project นะคะ What are these? What are these? อะไรคะ
หมา
ส้มโอใช่ไหม เหล่านี้เป็นนะคะ they are fruit นะคะ they are fruits นะคะเป็นผลไม้นะคะดูต่อ ดูสไลด์ต่อไป
ลำไย ลำไย
<laughs> Product of the Royal Project นะคะ products of the Royal Project นะคะเอาอ่านพร้อมกัน products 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 of the Royal Project อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากโครงการพระราชดำริหรือโครงการของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะอันนี้ดูต่อ นะคะ ก็นี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะเป็น grape เป็นองุ่นนะคะ they are อะไรคะ fruit นะคะ fruits นะครับ ทั้งสองอย่างนี้เป็นผลไม้นะคะProduct of the Royal Project นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ของโครงการของพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะทบทวน อ่านพร้อมกัน Royal Development Study Center Royal Development Study Center นักเรียนฟัง listen carefully and repeat after me ตั้งใจฟังแล้ว อ่านตามครู Are you ready? Royal Development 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 Study Center Royal Development Study Center Royal Development Study Center Royal Development Study Center. Again, please. Royal Development Study Center. Royal Development Study Center ก็หมายถึง it mean ศูนย์ศึกษา Center เป็นศูนย์กลางหรือเป็นศูนย์นะคะ Study ก็คือเรียนศึกษาเล่าเรียนนะคะ Development ก็คือพัฒนานะคะ Royal ก็คือโครงการเป็นของ อะไรนะ ใช่ใช่ก็หมายถึงของพระมหากษัตริย์ Royal Development Study Center ก็หมายถึงศูนย์ศึกษา การพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นะคะ Royal Development Study Center นะคะ คำว่า Royal Development Study Center นะคะก็หมายถึงศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะก็เป็นศูนย์ศึกษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระราชทานนะคะ ให้กับประชาชนในภาคต่างๆนะ เป็นศูนย์ศึกษาที่สำคัญแล้วก็เป็นศูนย์ศึกษาที่เป็นนะคะ เฉพาะที่นะคะเฉพาะภูมิภาคจะไม่เหมือนกันนะคะดูเลยนะคะ Royal Development Study Center อ่านพร้อมกันค่ะ Royal Development Study Center เดี๋ยวให้อ่านทีละคนเดี๋ยวอ่านไม่ได้ตัดคะแนนนะ Royal Development Study Center ก็คือศูนย์ศึกษาอ่านพร้อมกันเลิก เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเห็นประโยคนี้นะคะ ถ้าเรียนเห็นประโยคนี้ Royal Development Study Center หมายถึงศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี่เรามาดูนะคะ ศูนย์แรก อ่านพร้อมกันที่ได้ไหมเขาสอนไปแล้วเมื่อชั่วโมงวันอังคารเอ้ย วันพฤหัส อะไรคะ ห้วยทราย อ่านพร้อมกันห้วยทราย ตัวใหญ่ๆนี้นะคะห้วยทราย อ่านพร้อมกันค่ะห้วยทราย แล้วอ่านประโยคนี้สิคะ It in the เหรอเอาลองฝึกอ่านฝึกอ่านเก่งและเก่งและ น้องใช้ไม้ด้วยน้องใช้ไม้เอาใหม่ค่ะห้วยทรายห้วยทราย
Royal Development Study Center is in Chanthaburi.
เก่งมากปรบมือให้ทุกคนเลยนะคะห้วยทราย Royal Center oh sorry ห้วยทราย Royal Development Study Center is in เพชรบุรี นักเรียนเข้าใจความหมายของประโยคนี้ไหม นักเรียนเข้าใจความหมายของประโยคนี้ไหมห้วยทราย Royal Development Study Center is in เพชรบุรี ห้วยทราย Royal Development Study Center is in เพชรบุรี หมายความว่าอย่างไรประโยคนี้ ว่าไงคะ ว่าไงคะ ศูนย์ศึกษาการพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์นี้ชื่ออะไรคะ ห้วยทรายอยู่ที่ไหน is in เพชรบุรีก็คืออยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ near my province นะคะใกล้จังหวัดของเรานะคะจังหวัดของเรา คือจังหวัดอะไรคะ ประจวบคีรีขันธ์ province นะคะ อ่านใหม่ค่ะพร้อมกัน1 2 3ห้วยทราย ห้วยทรายนะคะ Royal Development Study Center is in เพชรบุรีเพราะฉะนั้นศูนย์ศึกษาการพัฒนา อะไรคะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริศูนย์นี้ชื่ออะไรคะ ห้วยทรายนะคะอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ต่อไปค่ะอ่านพร้อมกัน ห้วยห้องไคร้ ห้วยห้องไคร้นะคะ อ่านพร้อมกันห้วยห้องไคร้ อ่านค่ะ เก่งมากปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะห้วยห้องไคล้นะคะ Royal Development Study Center is in เชียงใหม่ ศูนย์ศึกษานี้นะคะห้วยห้องไคล้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะต่อไปค่ะ ต่อไปฝึกอ่านนะคะไม่ยาก ต่อไปค่ะ พิกุลทองเห็นไหมเริ่มรู้แล้วเริ่มจำได้แล้วเอาอ่านพร้อมกันค่ะพิกุลทอง Development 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 study center is in จังหวัดอะไร นราธิวาสเก่งมากอ่านใหม่ค่ะลิสเกน นราธิวาส Where is this นราธิวาสอยู่ที่ไหน South of Thailand นะคะ South of Thailand อยู่ทางภาคใต้เชียงใหม่ Where is it เชียงใหม่ North of Thailand เรียนไปแล้วไงนะคะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันตกภาคตะวันออกนะคะพิกุลทอง Royal Development Study Center is in นราธิวาสต่อไปค่ะ มองเห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม อ้าว อะไรคะK อะไรคะ KUNG คุ้งกระเบนนะคะคุ้งกระเบนเบก็คืออ่าวคุ้งกระเบนนะคะอ่านเลยคุ้งกระเบนเบ อ่านค่ะ CHAN จันทบุรีนะคะจันทบุรีนะคะอ้าวอ่านตามครู คุ้งกระเบนเบ คุ้งกระเบนเบ หรือจะทับศัพท์ว่าอ่าวคุ้งกระเบนก็ได้นะคะคุ้งกระเบนเบ Royal Development Study Center is in จันทบุรีนะคะ Where is it จันทบุรี Where is it? Oh, north or south or west or center or east ว่าไงคะ Eastern of East of Thailand นะคะจันทบุรีอยู่ภาคตะวันออกนะคะ อ้าวอ่านพร้อมกันคุ้งกระเบนเบ Royal Development Study Center is in จันทบุรี นะคะโครงการนี้นะคะอ่าวคุ้งกระเบนนี้เป็นศูนย์ศึกษา การพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งอยู่ในจังหวัดจันทบุรีนะคะต่อไปค่ะ ลองสะกดสิ P H P H U ฉะเชิงเทราเหรอคะภูพานอ่านพร้อมกันภูพาน ภูพาน ไม่ใช่พลูนะคะไม่ใช่พลูนะคะภูพาน อ้าวอ่านค่ะภูพาน สกลนครนะคะสกลนครนะคะภูพาน Royal Development Study Center is in สกลนครนะก็อยู่ในจังหวัดสกลนครสกลนคร where is it อยู่ที่ไหน North North อะไร อยู่ทางเหนืออย่างเดียวเหรอ North East นะคะ North East นะคะก็อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไปค่ะ เขาหินซ้อน เขาหินซ้อนอ่านพร้อมกันเขาหินซ้อน เขาหินซ้อน ฉะเชิงเทราเก่งมากนะคะเขาหินซ้อน Royal Development Study Center is in ฉะเชิงเทรานะคะฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
Where is it? ฉะเชิงเทราอยู่ที่ไหน Where is it? อยู่ที่ใต้ ฉะเชิงเทรา Not east, no เอา not ออกไป east นะคะอยู่ภาคตะวัน อยู่ตรงเนี้ยนะคะเลยกรุงเทพไปนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำศัพท์วันนี้ที่เราจะเรียนเกี่ยวกับ Royal Project Vocabulary.